มันก็เป็นหนังเท่ๆ เป็นหนังพวกแก๊งสเตอร์เนาะถ้าใครชอบพวกพวกอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบ
อืม ครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือภาพของแดนนี่ลียงพี่
สวัสดีครับนี่เอิร์ตตี้ครับ
สวัสดีครับอืมพี่โจงฮะ
อ่านนุ่นโต้งอ่า
เอ้ยต้องมาแล้
เราสองสามคนโต้งกลับมาแล้วอ่ะเก๊ก็ยังอยู่
วต้องมาแล้ว
อ่า มาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง reaction trailer ครับ
อ่า
วันนี้เป็นหนังฮอลลีวูดครับ
อ่าหนังฝรั่งหนังฝรั่งอ่า
นี่นะเปลี่ยนเอ้ยฮอลลีวูดสิพี่
<laughs> ชื่อเรื่อง
THEBIKERIDERS เขาบอกว่าจากเรื่องจริงสู่ภาพยนตร์พี่มันยังไงพี่ based on true
Based on True Story อ่า
อื
ลองดูเรื่องของใครวะเนี่ยลองดูกัน
ม อ่ะนะพี่
ลองดูกันอ่า บอกชื่อดาราก่อนเลย
อืม
ไอ้เหี้ยอ่านไม่
เหมือนเป็นไฮไลท์นะ
อ่านไม่ทันอ่ะซุปเปอร์เลยแก
เฮ้ยซุปเปอร์เล็กไปใครนี้โฟกัส
เฮ้ย ไอโฟ ไอโฟกัสดีนะ อ๋อ เป็นหนังพีเรียดหนึ่งเก้าหกห้า
อืมอืม
คนนี้เหมือนเล่นเรื่องไอ้นี่นะพี่
ครับ
Walking Dead ไง
เอลวิส เอลวิสด้วยปะคนที่เป็น
ไม่ ไอเขาเขานี่เล่น Walking Dead อ่ะ
เหมือนจอห์นนี่เดฟเนาะ
อันนี้เดออ
นี่นี่นี่ตะเกีย
แต่ไม่น่าใช่อ๋อฮะ
เล่น Walking Dead อ่ะ
ทอมฮาร์ดี้
อ๋อคนที่เป็นไรเดอร์คนเนี้ยเหรอ
ฮะ
ที่เล่นเล่นเรื่องเอลวิสเหรอ
เหมือนเหมือนนะพี่แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
อืม
เฮ้ยคือแบบคอส costume ของคนปีหนึ่งเก้าหกห้า
ครับ อืม
มาใส่ตอนนี้ก็ยังเท่อยู่เลยเนาะ
เนอะเนอะเออ
ใช่ใช่
เนาะ
มันมันคือไรเดอร์ที่แบบหนังฝรั่งใส่อ่ะสวยเมืองไทยใส่ก็คง
ร้อนเฮีย
ร้อน <laughs> สาวนาอะ
โอ้ยอย่าว่าเลย
ครับ
แถวแถวออฟฟิศเรามันจะมีพวกฝรั่งที่มันมาเป็นแบบเนาะมันเช่าคอนโดอยู่กันอะไรเงี้ยบางทีพวกนี้เซ็นอยู่กันทีสามเดือนหกเดือนเนาะ
เป็นไงพี่ อ่า ครับ
มันขี่ฟีโน่มันยังเท่เลยฝรั่งอะเฮีย
<laughs> เออว่ะ
กูเห็นฝรั่งแถวออฟฟิศกูเนี่ยขี่ฟีโน่เฮีย
ขี่เวฟก็สวยแล้ว
ดูดีเลยเฮียกูขี่เวสป้าแม่งกับแปะไปจ่ายตลาดเฮีย
เออ
We ain't gotta follow nobody except somebody who can hold their own.
อื ม
The club.
มีเรื่องของนักลงนักเลงเนี่ยเหรอ
Wine, drugs, gambling.
This Summer
Go lose your mind. But if he keeps
มันก็คงเป็นเรื่องของพวกแก๊งสเตอร์เนาะเป็นแก๊งแบบ
ครับ
แก๊งมอเตอร์ไซค์อะเป็นเรื่องของพวก
บิ๊กไบค์ เขาไม่เรียกบิ๊กไบค์นะเขาเรียกอะไรเขาเรียก
เออ
bike biker
ถ้าบ้านเราก็เด็กแว้น
เด็กไหมโอ้แต่รถเขาแบบคันแม่งเป็นล้านนะ
ไม่ถ้าเป็นบ้านเขารถมันอาจจะไม่แพงนะบ้านเรา
อ่าอ่าใช่
บ้านเราคือมันภาษีนำเข้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะตีตีว่าถ้าพวกฮาร์เลย์นี่คันละล้านอ่ะ
ครับ
หารออกไปหกร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ ก็ไม่กี่ตังค์
ไม่กี่แสน
เออก็ไม่กี่ตังค์ เป็น based on true story นี่มัน true story ของใครวะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือภาพของแดนนี่ลียงเนี่ย
อื
คือไอ้ไอ้แดนนี่เนี่ยมันคือเป็นช่างภาพ
ม
เป็นหนึ่ง
ที่ดัง
ใช่แล้วก็เป็นหนึ่งใน
แสดงว่าหนังสือเนี่ยก็เป็นหนังสือที่ดัง
อ
ใช่ครับชื่อเดียวกันเลืยครับ The Bike
ม
อ่าก็รูปเขาเป็นพวกรูปพวกแก๊งแก๊งฮาร์เลย์พวกนี้
Rider
ครับ
ใช่ปะ
หนึ่งเก้าหกห้า
เหมือนเปิดดูแวบๆเหมือนซีนที่พระเอกมันมีเลือดอาบในหน้ามันก็มีในหนังสือ
อ๋
อ๋อคือล้อ
อะไรอย่างนั้นฮะ
อ
ล้อกับภาพนิ่งของจริงเนี่ยหรอ
หนังสือภาพแปลว่าหนังสือภาพนั้นคือ
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ภาพถ่ายจริงอ๋
ใช่ครับ
เห็นไหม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 
อเป็นไงพี่
หลายคลิปที่ หลายคลิปที่ผ่านมาไม่มีโต้งไงเราจะไม่รู้เรื่องพวกนี้
ไม่มีโต้ง
<laughs> อีเกตมึงอะไรประโยชน์
เออว่ะ <laughs> นี่มันสมองของเรากลับมาแล้ว
เอ อ มันก็เป็นหนังเท่ๆเป็นหนังพวกแก๊งสเตอร์เนาะถ้าใครชอบพวกพวกอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบแต่โดยส่วนตัวเราเราไม่ชอบหนัง
อืม ครับ อืม
mood อย่างเงี้ย
ทำไมทำไมดูแว้นๆเหรอ
เรารู้สึกว่าเฮียแม่ง ไร้สาระเฮียไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าดูสำหรับเราเฮียเป็นเรื่องซ้ำๆเป็นแบบไอ้เฮียคนไอ้พวกที่มันเป็นแก๊งมอไซค์เนี่ยทั้งฝรั่งทั้งไทยนะเรารู้สึกมันเป็นพวกแบบ
อ๋อ อ่า อืม ครับ เป็นไง
เป็นพวกกระจอกในสังคมที่มันต้องการแสดงความตัวตน
เฮ้ยบ้านี่ถ้าเกิดแต่งตัวขนาดนี้มีรถแบบนี้เมืองไทยนี่คือแม่ง
จริงๆที่ ไม่ไม่ที่
คนรวยนะ
ที่ที่เมืองนอกสิ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ฮะอันนี้คือเขาอยู่เมืองนอกพวกพวกเนี้ยเป็นพวกแบบเออเป็นพวก
อ่า
loser เมืองนอกอ่ะเขาก็เลยต้องพยายามแบบทำทำเรื่องเออเพื่อให้มันมีตัวตนได้รับการยอมรับจากสังคมว่ากูเจ๋งกูเท่ทั้งที่จริงๆพวกเนี้ยแม่งเป็นพวกกระจอกพวกจนอะไรเงี้ยมันแค่ดูเท่เฉยๆเพราะเป็นฝรั่ง
จริงเหรอ create ตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ อื ม อ่าแต่ฝรั่งมัน มันด้วยตัวด้วยรูปลักษณ์และรถคันใหญ่ๆอ่ะมันเหมาะกันอยู่แล้วไงอ่ามันก็คือวิถีเขาต้องไปดูในเรื่องว่าจริงๆแล้วอยากเล่าอะไร
อ่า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 
แต่ก็คงไม่พ้นกับแก๊งสเตอร์ที่แบบว่ารวมตัวกันขี่รถอ่ะอย่างที่พี่บอกนะข้ามเมืองเจอกันมีเรื่องใช่
อืมอืม มีเรื่องชกต่อยผลประโยชน์
ใช่ใช่ใช่
แย่งผู้หญิงกันมีไม่กี่อย่างหรอกพวกอย่างเงี้ย
แต่ก็มันคือพีเรียดไงหนึ่งเก้าหกห้าไง
เพราะว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนตอนเราเรียนช่างกลอ่ะ
เฮ้ยพี่เป็นแก๊งสเตอร์เหรอ
ไม่ไม่เราเราจะเล่าให้ฟังเราเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน
ครับ เป็นไงพี่
คือตอนเราเรียนช่างกลอ่ะไอ้หนุ่มดอยเต่ารู้สึกเป็นรุ่นพี่เราปีหนึ่งเฮ้ยเฮีย
อืม
เป็นรุ่นพี่กูปีหนึ่ง
<laughs>
แต่เราจะทำไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเขาเราต่อยมันโชว์เพื่อนมันเพื่อนเราอ่ะ
พี่ดอยตุง อ๋อเหรอเอาแค่นั้นเองให้คนจำเราได้
ว่ากูแม่งเจ๋งกูแม่งเท่
พี่ก็กลายเป็นแบบนั้นไปพักหนึ่งเหรอ
ใช่
<laughs> ก็เลย loser เหรอ
มันมันเออมันเป็น loser ที่แบบถ้าเราจะเจ๋งเราก็ต้องทำเรื่องอย่างเงี้ย
ให้คนจำอ่าอ่า
ผ่านไปกูต่อยมันทำไมวะ
ครับ เออเออ <laughs> โตมาแล้วอ้าวทำงี้ทำไมฮะ
แค่มันตัวเล็ก
อ๋อ
แค่มันดัง
ทำตัวใหญ่
ก็อาจจะต้องคิดอีกแค่
<laughs> ลังลังเลลังเลแบบดีเพราะว่า
เอ เอ
เอออาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบีบ
นี่เนี่ยที่เราพูดอย่างเงี้ยเพราะเพราะเราเป็นอย่างนั้นมาก่อน
เป็นอย่างนั้นมาก่อนอ่าวิธีคิดอะไรอย่างนี้อืม
แต่แค่เรากลับตัวได้เร็ว
อืม
เรารู้ว่าเฮียถ้าเราเรียนช่างกลต่อแม่งกูก็เป็นโจรอ่ะ
อาจจะอาจจะไม่รอดอืม
ก็ต้องเรียนหนังสือวะต้องกลับมาเข้ามหาลัยวะ
ครับ อ่า
นี่ก็เด็กเซนต์จอห์นนี่ก็เด็กช่างแต่เด็กช่างไฮโซหน่อยเซนต์จอห์นใช่ไหมใช่ไหม
เด็กเด็กช่างเด็กช่างเด็กช่าง นั่งนั่งรถปอนั่งรถปอ
อ่า เซนต์จอห์นเซนต์จอห์นนี่เป็นเด็กเด็ก
เพราะว่าเราเรา nerd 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 โคตร
ลูกพี่เราอ่ะ
ครับผม
พี่ต้อมพี่ต้อมปิยพันธ์อ่ะ
อ่า
นั่นก็เด็กเซนต์จอห์นนะเว้ยเฮ้ยเอ
เอาจริงเหรอ้
ยลูกพี่กูฮะ
ขาขาสั้นขายาวขาสั้นขายาว ขาสั้นขายาว
โอ้ยเฮียไม่รู้กูเด็ก
เด็กช่างกลป่ะ
เด็กเด็กช่างกลพี่ต้อมอ่ะ
อืมเอ้ารุ่นพี่สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
เออ
เราก็เป็นลูกพระวิษณุเหมือนกัน
อ่าคือถ้า
อ่า อ่ะอันนี้
ถ้ากูเรียนช่างต่อกูก็ปีนเสาไฟฟ้าอยู่ตอนเนี้ย
<coughs> เป็นไงพี่ เป็นไปได้เพราะเมายาบ้าเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ซ่อมไฟสิพี่
ซ่อมไฟซ่อมไฟ เออ
อ่ะอันนี้ไม่รู้เข้าเมื่อไหร่แต่ก็
เขาเขาบอกจูน
อันนั้นในฝรั่งไง summer อันนี้มีรอบฉายไหมพี่เกต
ยังไม่มี
อ๋อแชทผู้ชายไม่ได้หาข้อมูล
อ่า ไร้ประโยชน์ เราจะมาอยากได้บ้านกับกู